นิกกี้มาแล้ว นี่ชุดหล่อไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากนะกินเยอะแล้วโอ้ไม่มีปลอกคอแล้วสวยจัง มานี่ขอหอมหน่อย มานี่มานี่มานี่นี่ไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากมาโค้งคำนับมาหวัดดีครับเร็วๆโอ้โห โอ้โห นี่มานี่มาหวัดดี FC ก่อนโอ้ยมาหอมแก้มหน่อย จื้นใจจริงๆเลย แล้วทำไมแคปหน้าจอไม่ทันแคปหน้าจอเอามาหอมแก้มแม่หน่อยเอาหอมแก้ม มาเร็วๆผมหล่อไหมครับ รายงานตัวหน่อยผมหล่อไหมครับพูดอย่างนี้สิ มองดูใครน่ะ เพิ่งตื่นเหรอเพิ่งตื่นเหรอ นี่ ผมมารายงานตัวครับ ไม่ได้ใส่ให้เลยเนาะปลอกคอ ไม่ต้องใส่ก็ได้อยู่ในบ้านเนาะ อยู่ในบ้านไม่ใส่ก็ได้วันนี้ ไม่ใส่ก็ได้วันนี้ ไม่ใส่ก็ได้ ผมหล่อไหมครับ FC เล่น มากินอันนี้กินไหม ดูหางเขา ดูหางเขา แล้วหนูดูอะไรติกี้ โชว์ความหล่อ วันนี้โชว์ความหาวอะไรเขาเพื่อนเขาหาวอยู่ฝั่งนู้น จะส่งเสียงทำไม ส่งเสียงหาเพื่อนเหรอ ส่งเสียงหาเพื่อนอยู่ฝั่งปูนผู้เขาอยู่ซอย เขาไม่มาหาหรอก นี่ ไม่มีปอกแล้ว รอ โน่นเขาหอนอยู่ฝั่งปูนเขาอยู่ตีนเขาโน่น มานี่มา มานี่มา เดี๋ยวป้าแม่ไปเทน้ำออกก่อนให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน น้ำครึ่งกลาง วิทน้ำออกแล้วเผื่ออยากแช่น้ำเล่น ไปไหนไปหาแม่แอนเอาเพิ่งจะเล่นน้ำเหรอเนี่ยนะ วายมาเฮ้ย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 ไปเร็ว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  เร็ว เอาหาอะไร หาจิ้งจกบ่หาจิโก้บ่ นี่
โอ้ข้าวเหลือเลยเนี่ย
โอ้ใครมา
ฮะ
ใครมาพี่แดงมาเยี่ยมเหรอ
ให้มันไปกินแล้วเมื่อเช้าเนี้ย
นี่ พี่แดงมาเยี่ยม
ซื้อตับให้มันกินไปแล้ว
ไปซื้อที่ไหน
เตางอยไง
อ๋อ
ตับย่าง
นะ มานี่
ผมเอากลับมาเลย
อ่ะกินก็กิน ข้าวเยอะแยะเลย กินข้าว
อย่างเงี้ย คนนอนได้เลยนะเนี่ย
กินข้าว
ฮะ เด็กๆ
โน่น พี่แดงมาหาแกแล้วจำเขาได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่า
ก็จำได้อยู่ว่าแบบ
นะ
เมื่อเช้าให้กินอยู่มันยังไม่มีปัญหาเลยบอกโอเคเลยของโปรด
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำสักหน่อยค่อยแช่น้ำ
เตี้ยมันก็เตี้ยก็กินแบบนี้เหมือนกัน เออ
คลุกข้าว
อันนี้แม่ออฟเข้ามาให้กินอ่ะ
จ้ะ
อืม
เมื่อเช้านี้
นี่ฮะ
อร่อย
อร่อย คือ
ต้มใส่
มันต้องเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ใช่
อืม
ไก่ปลา
ใช่
หมู
คือนานๆจะให้อาหารเม็ดมันครั้งหนึ่ง
หมูหมดเลย อาหารเม็ดเขาไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินเพราะว่าหมาบ้านนอกเนี่ยส่วนมากเขาไม่ค่อยกินอาหารเม็ดเตี้ยก็เหมือนกัน
ใช่
ผมให้มันกินสองครั้งเนี่ยมันไม่กินเลยล่ะ
เหรอ
อาหารเม็ดเนี่ยไม่กินเลยผมก็เลยทำอาหารให้มันกินเองทุกมื้อ
อืม
สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
จ้ะ
เออทั้งเนื้อทั้งไก่ทั้งหมูทั้งปลา
จ้ะ
เออสลับวนไป
เขาเอฟเบนมายัง
ไม่เห็นนะ
จะลงอ่างแล้วเหรอ
ลงอ่างเลย
ไปนอนเลยเหรอ
เราสองตัวไปไหน
เข้าห้องแอร์เลยเหรออยู่ในห้องแอร์นะ
อ๋อสบายมันนะสิ
สบาย
โอ้ย
ฮะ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 
ไง จับออกเนี่ยเย็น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 
เออ
นะ เย็น
ไหนดูตูดสิ
พาออก
แห้งหรือยัง ปะ ปะ ไหนดูตูด
พามันจูงไปด้วย
เพิ่งจะอาบน้ำไปนี่
เหรอ
เปียกอยู่
โอ้
แห้งแล้ว เริ่มจะแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
เล่นน้ำแช่น้ำ
เหรอ
เล่นน้ำแช่น้ำ มองหาเพื่อน
เมื่อคืน
ไอ้เป๋ไปไหนแต่ก่อนไอ้เป๋มันชื่ออะไร
เป๋มันก็อยู่นี่แหละจะไปไหนอ่ะ
แต่ก่อนไอ้เป๋มันชื่อเล่นชื่ออะไร
มันก็ชื่อเป๋นี่เลย
ไม่ใช่คอลัมน์เหรอ
ไม่ใช่คอลัมน์ก็อีกตัวนึง
เหรอ คอลัมน์มันตายไปแล้วเนาะ
คอลัมน์อีกตัวนึง คอลัมน์ก็สวัสดีไปแล้ว
สวัสดีไปแล้ว
ก็คือลูกน้องมันนี่แหละลูกน้องไอ้
ลูกน้องนิกกี้
นิกกี้นี่แหละไอ้เป๋เป๋อเหมือนกัน
นั่นแหละมาเจอกันอยู่
อ่า
ถ้าไอ้เป๋มามันดีใจนะ
ดีใจที่มันรู้จักอยู่แล้วก็ลูกน้องเก่าเนาะ อืม ฮะ
ค่ะ ไปกล้องแม่ล้มแล้ว อันนี้ให้ลูกให้อะไรให้
อืม
ว้าย ตูดให้ปะมานอนไหม เขาไปนอนแล้วหรือปะไปนอนเล่นกันปะ
ก็อ้วนนะมันจะกินอ้วนเกินไปหรือเปล่า
นั่นแหละกลัวอ้วนเกินไปอะโชว์หาง
เออ
โชว์หางให้ FC ดู
จะอ้วนเกินไป
โชว์ตูด
มันต้องออกกำลังกายมันก็วิ่งอยู่ในบ้านก็วิ่งได้อยู่
โอ้ ออกตลอด ไหนขนหล่นไหม
เออ
หวีหวีหวีผม ดูหางเขา
หางเป็นพวง
เป็นพวงเลยหางสวย
กระรอก ทำหางพวงกุญแจเป็นไง
กระรอก ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้
เหมือนในเตี้ยหางก็เป็นพวงเหมือนกัน
มีคอก็สวย
อืม
อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย
อืม
ยิ้มอย่างนั้นเหรอ มานี่มานอนอยู่
มันอยากจะไปเหมือนกัน
แล้วจะไปเที่ยวทำไมไม่ไปแล้ว มันอันตราย
มัน
รถก็เยอะ
อายุมันเท่าไหร่แล้ว
4 ปี
4 ปีเหรอ
จ้ะ4 ปี
หมาจะประมาณ10 กว่าปีนะ
อือหือ
มันกำลังวัยชะกัน
นั่นเจอแมลง เจอแมลง มาอ้อนมามาอ้อนให้ไปมา
นะ
มา มา มาถ่ายรูปคู่กันหน่อยเราสองคน
แต่ว่ามันจะเกาแล้วให้มันเกา
หนึ่งสองแชะ
อืม
<laughs> ไม่ทัน ไม่ทันเจ้าหมานิกกี้ เออขนาบเออ
โอ้เขาตอนมันเรียบร้อยเนาะ
นอนอยู่อย่างนี้แหละตอนแล้วโดนตอนแล้วเป็นหมันแล้ว
เออ เขา จริงๆน่าจะเอาลูกมาเนาะ
เมื่อตอนมันติดสาวนะคิดว่าลูกมันอยู่ในหมู่บ้านนะ
เออ
สมัยตอนติดสาวนะ
ใช่ คราวนี้มันไม่ไปไหนแล้วมันก็ไม่ไปติดสาวแล้วคราวนี้
เดี๋ยวสักหน่อยก็ไปอาบน้ำ ใช่
เออมันก็จะอ้วนท้วนทีเดียวล่ะ
<laughs> อ้วนแล้วทุกวันนี้ก็อ้วนแล้ว
อ้วนเลยเพราะว่ามันตอนเรียบร้อยแล้วไงมันก็ไม่เที่ยวแล้ว
หอมสบู่หอมสบู่จังเลยนะ ดู
ไอ้
อืม
ต้องใช้ไอ้เจลอาบน้ำสิ
ใช่
โอ้โหแน่นอนเหมือนกัน
สบู่เหลว หอมหอมหวีก็มีมัน
แน่นอนเหมือนกัน นี่นะ มันสบายใจสบายใจไทยแลนด์
นิกกี้ หันมาทางนี้สิ
อ่า ดูอ่า
ไอ้จ้องที่จะออกให้น่ะโอ้ยหาวนอนแล้ว เพิ่งจะตื่นมาแล้วนี่
ก็
เพิ่งจะตื่น ไปนอนมา
เออ
ไปแอบดูเพื่อนหลับ
วันๆก็กินเล่นแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน
นะ
อาบน้ำ
สะดวกสบายจริง
พี่แดงไม่ได้ไปไหนล่ะ
ๆยัง โอ้เมื่อคืนมาดูแล้วไฟไหม้
เออ เห็นไลฟ์สดอยู่
อืม
เออทางนี้เขาจุดไหมไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเขาจุดหรือเปล่าแต่มีคนก็มาดูแต่ว่ามันไหม้แรงมาก
อืม
ตอนแรกเราได้ยินเสียงดังปุ้งปักปุ้งปักปุ้งปักเลยตกใจ
จ้ะ
มันได้ยิน
โอเคค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นิกกี้บอก bye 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 ไปก่อนนะ
ไปก่อน
ไปแล้วนะ รู้อีกว่าไปเลยนะ